At the movies.
คุณผู้ชมกำลังชมรายการ At the Movies กับผมเฮนรี่ทรานกันอยู่ และนี่เป็นช่วง At Digital Entertainment โดยอาจารย์วิจิตรบุญชู บรรณาธิการนิตยสาร The Wave นะครับ อะไรภายใต้โลกดิจิทัลนั้นอาจารย์มีมาฝากกันเป็นประจำ ส่วนวันนี้อาจารย์นั้นจะมานำเสนอเรื่องราวของเทคโนโลยีใหม่ๆ ตอนนี้พอใกล้สิ้นปี เราควรจะมีความรู้เพิ่มพูนให้กับสมองของเราว่า ในโลกใบนี้ของเรามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆกันบ้าง เชิญชมกันได้แล้วครับ ช่วง At Digital Entertainment สนับสนุนโดยนิตยสาร The Wave ทุกคำตอบในเทคโนโลยี Home Entertainment
ท่านผู้ชมครับในเรื่องของเทคโนโลยียังมีอะไรที่น่าสนใจมากมายเหลือเกินนะครับในโลกใบนี้ บริษัทต่างๆที่เราเคยชินว่าเขาทำเฉพาะ Home Entertainment ก็เริ่มที่จะขยายตัวไปในด้านอื่นๆ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้วว่าเขาเริ่มที่จะไปปลูกผักกันแล้วนะครับ เริ่มที่จะไป ทำเขาเรียกว่าหุ่นยนต์ที่มารับใช้มนุษย์ที่ถือว่ามีประโยชน์จริงๆนะครับไม่ใช่มาเพื่อความสนุกอย่างเดียว แล้วต่อจากนี้ไปนะครับก็ จะพบว่าความเร็วในการใช้โทรศัพท์นะครับเวลาที่เราโหลดเน็ตหรือเราจะเข้าไปสู่โลกโซเชียลอะไรต่างๆจะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในตอนนี้ เอ็น ที ที Docomo นะครับของประเทศญี่ปุ่นนี่ก็ร่วมกับทั้ง Samsung ทั้งหลายๆบริษัทด้วยกันนะครับทั้ง Sony ทั้งอะไรนะครับที่ เข้ามาพัฒนาในเรื่องของโทรศัพท์ทั้งหลายนี่นะครับเพื่อที่จะให้โทรศัพท์ ห้าจี เนี่ยนะครับทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นการทดลองแล้วก็เชื่อว่าต่อไปนะครับความเร็วในการที่จะโหลดเน็ตประมาณสักสิบกิโล สิบกิกะไบต์ต่อวินาทีเนี่ยถือเป็นเรื่องที่รวดเร็วมากนะครับเรียกว่าโหลดภาพที่เป็นกิกๆเนี่ยใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีเองนะครับถือว่ามันก็จะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแน่นอนว่าบ้านเรานะครับก็คงจะต้องไล่ตามเข้าไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาว่าเทคโนโลยีจะก้าวไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเราจะตามทันไหม กระเป๋าเงินเราจะสู้ไหวไหมนะครับมันก็จะไปเรื่อยนะครับในส่วนของตัวที่น่าสนใจนะครับที่ผมอยากจะแนะนำท่านผู้ชมก็คือ แว่นตา นะครับแว่นตาที่ถือว่าเป็นแว่นตาของโตชิบ้านะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ช่วยเรานะครับไม่ใช่แค่เป็นแค่แว่นที่ใส่เฉยๆนะครับแต่แว่นนี้นะครับก็จะพัฒนามาแบบเดียวกับ Google นะครับ Google เคยมีแว่นออกมานะครับครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนนี้มีการพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่อที่ว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเขาก็พยายามที่จะพัฒนาสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาถามว่าทำอะไรครับแว่นตาอันนี้นะครับสามารถบอกเราได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิอากาศมีการแจ้งเราไว้ก่อนล่วงหน้าได้ตลอดเวลานะครับมีการทำนายสภาพอากาศมีการบอกข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพนะครับรวมทั้งแว่นตาเหล่านี้นะครับก็จะเป็นเหมือนศาสตราจารย์ในตัวก็คือหมายความว่าเวลาเราเจอ ผู้คนที่เราไม่รู้จักเนี่ยนะครับเขาสามารถที่เขาพูดภาษามาเนี่ยแว่นตาตัวนี้สามารถแปลงภาษาให้เรารู้ได้ว่าเขากำลังพูดอะไรแล้วเราก็โต้ตอบกันได้นะครับสามารถรู้จักกันได้ทั้งๆที่คุณไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลยถ้าคนคนนี้นะครับเคยเข้าไปใน ไลน์ เข้าไปใน Facebook เคยทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับแค่คุณเห็นหน้าตาเนี่ยแว่นตาจะบอกคุณเลยว่าคนนี้คือใครอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงน่ากลัวไหมครับท่านผู้ชมมันก็เริ่มน่ากลัวขึ้นทุกวันนะครับโลกเหล่านี้จะเปิดกว้างเปิดกว้างเปิดกว้างถ้าเราไม่รู้จักจำกัดตัวเรานะครับเทคโนโลยีก็จะพยายามขยายให้เราได้ไม่ได้เหมือนอยู่คนเดียวก็คือว่าในโลกนี้จะล้อมตัวเราอยู่ตลอดเวลานี่ก็คือความทันสมัยความใหม่ของมันนะครับเทคโนโลยีไม่เพียงแค่นี้นะครับยังมีเทคโนโลยีอื่นๆอีกนะครับที่นอกจากเรื่องของแว่นตาเรื่องของอะไรจะมีอะไรแล้วนะครับ สมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่เอามาโทรศัพท์มาเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเดียวนะครับตอนนี้มีการพัฒนาไปจนถึงขั้นที่ว่าเอามาใช้กับเครื่องครัวได้ ใช้อะไรครับก็คือโทรศัพท์เหล่านี้สามารถที่จะโหลดแอปพิเศษมาสำหรับที่คุณจะใช้กับหม้อหุงข้าวรุ่นนี้นะครับจะอุ่นขนาดไหนคุณจะมีเครื่องตุ๋นคุณจะตุ๋นกี่วินาทีนะครับคุณก็สามารถใช้สมาร์ทโฟนนี่สั่งการได้ไปกันใหญ่นะครับในโลกนี้ทุกอย่างอยู่บนมือเราเนี่ยนะครับนะมันก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะต้องดูโทรศัพท์ของเราอยู่ตลอดเวลา ท่านผู้ชมก็ต้องคงต้องระวังนะครับว่าโทรศัพท์หายเนี่ยทีนี้เราจะทำอะไรไม่เป็นเลย ว่าโทรศัพท์เข้าไปยุ่งกับชีวิตของเราทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมก็ยังมีอีกนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยในเรื่องของเครื่องครัวแล้วยังไม่พอนะครับท่านบ่นกันใช่ไหมครับว่าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยโอ้โหพอเวลามันมีแอปนะฮะมีข้อมูลอะไรต่างๆที่ใช้เยอะขึ้นเข้าอินเทอร์เน็ตบ่อยขึ้นโหลดภาพบ่อยขึ้นสิ่งที่ตามมาคือแบตเตอรี่หมด นะหมดเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทอเมริกันโดยทั่วไปนะครับรวมทั้งบริษัทญี่ปุ่นตอนนี้แข่งกันพัฒนาอยู่เรื่องหนึ่งนั่นคือแบตเตอรี่ ซึ่ง ชาร์จได้ในตัวเองหมายความว่ามันจะใช้ cellular cell รุ่นใหม่นะครับที่เวลาท่านถือไปเนี่ยพอเจอแสงหน่อยมันก็จะดูดเอาพลังงานเก็บไว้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 เพื่อให้ท่านใช้โทรศัพท์นี้ได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องชาร์จ นะตอนนี้ก็เป็นการพัฒนาขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าเทคโนโลยีเหล่านี้แหละที่จะมา ก้าวไปในอนาคตเขาบอกว่าไม่พ้นปี สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับตัวเลขนี้ท่านผู้ชมจำให้ดีนะครับโลกเราจะพลิกไปอีกแบบหนึ่งนะครับทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าเราตามไม่ทันเราจะอยู่ล้าหลังทันที ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำพูดที่บอกอย่างนี้ไหมครับว่า แค่เราเดินเราก็ยังช้ากว่าคนอื่นที่เขาวิ่งถ้าเมื่อไหร่เรานั่งอยู่เฉยๆนะครับเขาจะเลยหน้าเราไปไกลเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเหล่านี้ที่เป็นประโยชน์ต่างๆนี่พยายามรวบรวมมานะครับท่านผู้ชมหาความรู้แล้วก็ติดตามให้ทันว่าเราควรจะซื้ออะไรควรจะเล่นอะไรเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเรารู้ล่วงหน้าว่าเทคโนโลยีอะไรจะมาเนี่ยเราก็เผื่ออนาคตไว้ได้อย่างเช่นในปัจจุบัน เวลาเราอยู่ใน Home Entertainment นะครับผมพูดเรื่อง Dolby Atmos มาบ่อยมากท่านผู้ชมก็บอกเอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเลยตอนนี้มาแล้วครับ เต็มบ้านเต็มเมืองหลายยี่ห้อเริ่มออก Dolby Atmos มาแล้วนี่ก็เช่นเดียวกันครับเทคโนโลยีจะพาเราก้าวกระโดดไปเรื่อยๆแต่ต้องรู้จักเลือกสรรนะครับเทคโนโลยีมีทั้งดีและไม่ดี เทคโนโลยีข้อดีของมันก็คืออำนวยความสะดวกให้เราและให้เรามีความสุขมากขึ้น แต่เทคโนโลยีบางแบบบางอย่างนะครับในปัจจุบันก็ใช้ทำลายล้างมนุษย์ด้วยกันเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าเทคโนโลยีไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไป มีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีท่านผู้ชมต้องเลือกใช้อย่างถูกต้องนะครับ
ช่วงต่อไปคือช่วง At Movie Poster นะครับ กับผู้ชายคนนี้อย่างที่ผมกล่าวทุกๆ ครั้งว่าเวลาเราเดินเข้าไปในโรงภาพยนตร์ จุดสายตาของเราก็จะสาดไปที่ Movie Poster หรือโปสเตอร์หนังนั่นเอง พอเราเข้าไปนั่งในโรงภาพยนตร์เราก็จะเห็นตัวอย่างหนังสองสิ่งนี้เดินคู่ขนานกันในการสื่อสารและพูดให้เรารู้ว่าหนังแต่ละเรื่องนั้นพยายามจะบอกอะไรกับเรา วันนี้ Poster Man มีเรื่องราวที่น่าสนใจกับภาพยนตร์แอนิเมชันสุดล่าสุดของ Disney ที่นำมาจากการ์ตูน Marvel ที่ภายใต้ชื่อ Big Hero หก ไปเชิญชมการวิเคราะห์ของ Poster Man กันได้แล้วครับ ช่วง at Movie Poster
สวัสดีครับผมโปสเตอร์แมนความสนุกของการออกแบบใบปิดหนังเด็กก็คือเป็นความท้าทายของคนออกแบบที่ต้องปรับอายุของตัวเองให้น้อยลงนะครับวันนี้เราจะมาชมใบปิดหนัง Big Hero หก ของดิสนีย์เรื่องใหม่กันครับ ใบปิดหนังตัวของดิสนีย์ตัวนี้นะครับถูกสร้างมาจากการ์ตูน เป็นหนังสือการ์ตูนนะครับของ Marvel ที่ปรับมาแต่ว่ารายละเอียดต่างๆที่กลับมาเป็นหนังเนี่ย ค่อนข้างแตกต่าง จากหนังสือการ์ตูนมากนะครับใบปิดแรกที่ถูกสร้างออกมาเพื่อเรียกร้องความสนใจให้กับคนทั่วโลกนั่นคือใบปิดรูปร่างของหุ่นที่กำลังทะยานขึ้นสู่บนฟ้านะครับพร้อมกับขา ตัวเด็กนะครับจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเขายังไม่บอกรายละเอียดโดยใช้ background สีฟ้าใบปิดตัวนี้ทำออกมาทุกประเทศแล้วก็เกือบทั่วโลกนะครับเรายกตัวอย่างมาก็คือเอาของอเมริกามานะครับเอาของบราซิลมาเอาของรัสเซียมาให้ดูซึ่งมันจะแตกต่างกับตรงที่วันที่ฉายเท่านั้นเองนะครับใบปิดตัวนี้ใบปิดต่อมาให้เห็นตัวละครของเรื่องนะครับก็คือเบแม็กซ์ก็คือตัวละครตัวนี้โผล่ออกมาเช่นเดียวกันในอเมริกาจะฉายวันที่เจ็ดจะเห็นตัวเลขนะครับแล้วก็มาเวอร์ชั่นไทยก็จะฉายวันที่สี่นะครับแล้วก็ในอเมริกาก็ปรับมาเล่น background สีแดงแล้วก็ใส่รายละเอียดให้เบแม็กซ์เนี่ยมาเป็นลูกเล่นมาโบกไม้โบกมือกับเรานะครับก็สร้างความตื่นเต้นให้กับเด็กๆนะครับแล้วก็แบบต่อมาก็คือให้เห็นตัวละครหนุ่มนะครับฮีโร่นะครับตัวนี้เนี่ยพยายามที่จะใส่เกราะให้กับตัวหุ่นเพราะว่าในใบปิด teaser แรกๆเนี่ยจะเห็นว่าเจ้าหุ่นเป็นพื้นสีขาวเหมือนลูกโป่งนะครับแล้วก็เด็กน้อยตัวนี้พยายามที่จะสร้างฮีโร่ตัวนี้โดยการใส่องค์ประกอบต่างๆเข้าไปถ้าใครได้ดูตัวอย่างก็จะเห็นว่าความน่ารักในฉากนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับหลังจากนั้น ทั้งผู้ออกแบบก็พยายามที่จะใส่รายละเอียดของตัวละครของเหล่าเพื่อนอีกสี่คนเข้ามาโดยแบ่งรายละเอียดเข้ามาแล้วก็รวมกันเป็นหกนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยตัวใบปิดนี้มีลูกเล่นนิดหนึ่งเวลาเราเอามาเรียงร้อยต่อกันนะครับจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องราวของหกคนหกฮีโร่ ที่กำลังจะ จัดการตัวหล่อร้ายนะครับก็เป็นแนวพาโนรามานะครับใบปิดต่อมานะครับให้เห็นตัวโครงสร้างหรือตัว background ของเมืองซึ่งในนี้เนี่ยเขาใช้เป็นซานฟรานโซเคียวนะครับก็คือซานฟรานซิสโกบวกโตเกียวนั่นเองนะครับให้เห็นตัว background แล้วก็ให้เห็นตัวละครอยู่ด้านล่างแล้วก็ปรับมาอีกทีหนึ่งเป็นโทนมืดแต่ว่าตัวละครนั้นกลับใส่อุปกรณ์หรือหุ่นเนี่ยออกมารบแล้วก็อีกแบบหนึ่งค่อนข้างเห็นชัดตัวละครค่อนข้างเห็นชัดก็คือปรับเจ้าหุ่นตัวยักษ์เนี่ยครับกลับเข้ามาเห็นกำลังบินเนี่ยใกล้ๆนะครับหลังจากนั้น ใบปิดหนังหรือผู้ออกแบบเนี่ยพยายามที่จะกลับมาสร้างเรื่องของความน่ารักให้กับเด็กๆก็คือเอาตัวละครมาแล้วก็ทำท่ากอดนะครับกันสองคนแต่ในขณะที่ของญี่ปุ่นเนี่ยซูมเข้ามาแต่ว่าใช้ท่าทางเดียวกันนะครับในญี่ปุ่นแล้วก็ในนอกอเมริกาเนี่ยจะมีลูกเล่นหลายอย่างให้ตัวละครเนี่ยเจอกันในขณะที่แบบล่าสุดที่ออกมาก็คือจับตัวละครสองคนเนี่ยครับมานั่งในรถจะเห็นว่ารถเนี่ยค่อนข้างแคบเลยนะครับแล้วก็ใบปิดของญี่ปุ่นก็ออกมาซูมใกล้ๆให้เห็นทั้งตัวละครแล้วก็ทั้ง background แต่ใบปิดหนังเนี่ยครับออกมาแล้วเขาสร้างออกมาเป็นแบบฉบับพิเศษอีกนะฮะก็คือ จับหุ่นเหาะขึ้นมานะครับบนพื้นแล้วก็มองจากมุมสูงลงไปด้านล่างจะเห็นว่าหิ้วเหล่าเพื่อนๆอีกหกคนแต่ใบปิดนี้ไปคล้ายกับใบปิดหนังกูนี่นะครับก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันนิดนึงในขณะที่ใบปิดอีกตัวหนึ่งทำออกมาเป็น เขาเรียกว่าแจกเฉพาะพิเศษเลยนะครับในงาน New York Comic Con นะครับตัวนี้เนี่ยทำออกมาหลายเวอร์ชั่นมากสีสันสดสวยนะครับเพราะว่าเอามาสำหรับแถลงข่าวแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็แจกให้กับคนที่มาร่วมข่าวนะครับมางานตัวนี้ได้เก็บเกี่ยวได้กลับไปชื่นชมนะครับใบปิดหนังมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ค้นหาแล้วก็ปิดท้ายด้วยใบปิดหนังใหม่ประจำสัปดาห์ครับ
At the movies.